สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเค
สวัสดีมาเนี่ย
อ๋อสวัสดีค่ะ
เออ ครับผมแก้วชาญวุฒิครับก็วันนี้นั่งกับเด็กหญิงตาตี
ลูกสาวคนสวยของป๊าป๊าค่ะเพราะป๊ามีลูกสาวคนเดียว
มีคนบอกว่าสัมภาษณ์คนอื่นมาเยอะไม่เคยสัมภาษณ์ตัวเองอยากรู้ประวัติอันนี้ ก็ไม่รู้ใครจะถามได้ดีก็ต้องให้ลูกสาวมาถามดีกว่าอยากรู้อะไรเอออยากรู้อะไร
<laughs> เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
<coughs>
<laughs> มา ไม่ต้องเก่งนะคะทำใจสบายๆ
อ่ะ <laughs>
คำถามแรกเบาๆก่อนนะคะ
อืม
ป๊าประวัติความเป็นมาป๊าเป็นไงตอนเด็กแล้วแต่ตอนเกิดมาชีวิตเป็นยังไง
โอ้เกิดปีนี้อายุ
60
61กว่าๆนะครับเกิดที่กรุงเทพนี่แหละแล้วก็ ที่โรงพยาบาลเด็กสมัยนั้นเรียกโรงพยาบาลเด็กสมัยนี้ก็เรียกวชิระ
วชิระ
แล้วก็ เป็นเด็กที่เรียนดี
อืม
เรียนเก่งมาตลอดได้ที่หนึ่ง มาเรื่อยๆโอ้ยเยอะที่หนึ่งระดับอะ
ในห้องมีกี่คน โห
อ่า อยู่อนุบาลเราเอาอุทิศมาก่อน
อืม
2 ปี แล้วก็มาสอบเข้าสวนสุนันทาสาธิตสวนสุนันทา ก็ยังมีชื่อติดบอร์ดด้วยแต่ตอนนี้ไม่รู้บอร์ดอยู่ไหนละ
อืม
จนพออยู่โรงเรียนก็ทำกิจกรรมทุกอย่างเช่น ลูกเสือก็ได้ไอเนี่ยสอบเยอะมากรางวัลอ่ะไอ้
อ๋อเข็มพี่เข็มปะ
ไม่ใช่เข็มมันจะเป็นแบต
แปะเป็นอ๋อโอเค
เป็นตาต้องซื้อ
ติดกับเสื้อ
เมื่อก่อนถ้าสอบน้อยๆจะติดที่แขนใช่ไหมตีป๋าสอบต้องเอาสายสะพายมา
อ่า อืม <laughs>
มัน 13 14วิชา
อืม
ก็ต้องเอามาสอบสายสะพายเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไปสอบพวกสายยงยงสายยงยศก็ได้มาเต็มแขนเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเรียกว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่งมาตลอดเวลาแต่ไม่ได้เก่งเองนะเพราะว่าที่เก่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดนนี่ใช่ไหม
โดน โดนโดน
ปู่ย่าทำไง
เข็มขัดเลยปับปับ
ทำ
<laughs> เมื่อก่อนให้คัดทุกอย่างคัด A B C กอไก่ฮอนกฮูกทั้งลายมือทั้งคำศัพท์
อืม อืม
สารพัดกริยาสามช่องอืม
นี่ยังน้อยนะ ยังน้อยสมัยก่อนเนี่ยต้องสวยเพราะเป็นลูกครูเป็นลูกครูก็ ต้องทำตัวให้สมกับเป็นลูกครูเพราะว่าลูกศิษย์ป่ากับแม่ทั่วประเทศ
<laughs> อืม
ใช่ไหม ไม่อยากให้แบบทำไมสอนคนอื่นได้ดีทำไมสอนลูกตัวเองห่วยแตกเราด้วยความเป็นลูกครูเราก็ระลึกเองว่า เฮ้ยเราทำให้พ่อแม่เราเสียชื่อไม่ได้หนึ่งลายมือก็ต้องสวย เย็นๆกลับมา ก็ต้องมานั่งคัดลายมือหรือมันก็ท่องอาขยาน
อืม
ก่อนไม่งั้นไม่ได้ดูทีวีเพราะสมัยนั้นยังเป็นทีวีขาวดำนะครับเป็นทีวีขาวดำแล้วก็เสาอากาศต้องไปนั่งจับต้องนั่งหันอะไรเงี้ยเออ
อืมหนวดกุ้ง
ก็เราก็ไม่รู้ว่าทำไมรู้แต่ว่า พอตอนนี้ มันก็มีคนชมว่า
ลายมือสวย
ลายมือสวย ความจำดีทำไมยังพี่ยังจำได้ บทอาขยานเก่าๆเพราะเราโดนสอนมาโดนบังคับสมัยเด็กสมัยนั้นเราเรียกว่าบังคับเพราะเราไม่
ไม่ได้อยากทำ
ได้เต็มใจทำ มาตอนนี้มันก็มีประโยชน์ตอนนี้โดน ได้ข่าวว่ามีเพื่อนๆ สมัยเรียนน่ะมีเพื่อนๆมาให้เขียน
เออลุมเอาสมุดหน้าปกอะมาให้เขียนชื่อให้อะ
ใช่ไหมมันมีประโยชน์ไหมล่ะการที่ลายมือมันสวยเพราะพอลายมือสวยเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงสันดานหลายๆอย่างของคนคนนั้นนะ
ความประณีต
เห็นลายมือแล้วรู้บางทีรู้นิสัยรู้สันดานกันเลยเราก็ไม่รู้ตอนนั้นไงแต่พอเราเริ่มมาสอนคนอื่นสอนลูกก็ ทำไมลูกลายมือไม่สวยวะก็ต้อง มันก็เข้าใจแล้วเอ้ยตอนนั้นเราก็อาจจะคิดเหมือนลูกว่าทำไมต้องมานั่งบังคับใช่ไหม
อืมอืมอืม
ก็เขียนให้อ่านออกก็พอแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ต้องให้พอตอนนี้รู้ว่าพอลายมือสวยมันก็มีคน ชื่นชมตัวเองแล้วก็ชื่นชมไปถึง คนที่ดูแลเราด้วยใช่ไหม
เวลาทำงานอย่างเงี้ยถ้าลายมืออ่านไม่ออกบอสไม่อ่านนะจ๊ะใช่บอสไม่อ่าน
ใช่ไหม เป็นอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยคราวนี้ ก็พอจบป.7 จบป.7 ก็ แม่เอ้ยแต่ก่อนมีตอนไฮตอนหนึ่ง ตอนจะเข้าป.1ไม่รู้แน่นอนเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ย่าให้ป๋าไปสอบเข้าสาธิตจุฬา
อื
ซึ่งอยู่ไกลมากแต่สมัยนั้นเนี่ย
ม
คนจะต้องแห่เอาลูกไปเข้าต่อสาธิตจุฬาว่ามันต่อมันมี
จุฬาเนาะ
มันคือจุฬามันต่อได้ไง
อืม
ป๋าก็ไปสอบ โอ้ข้อสอบแบบอะไรวะนี่หรือว่าข้อสอบป.1 สาธิตจุฬา ต้องใช้คำว่าโคตรง่ายอ่ะ
อืมอืม
ทำเสร็จปุ๊บ ไปยืนรอหน้าห้องเลย ครูบอกอะไรหนูยังไม่เสร็จเลยเสร็จแล้วนี่ไง ทำเสร็จแล้วไปยืนรอครึ่งชั่วโมงไม่ถึง15ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ทำเสร็จ
อืม
ปรากฏว่าแม่บอกแม่ต้องมั่นใจว่าย่าจะบอก ลูกฉันเข้าได้แน่นอนเพราะว่าลูกฉันเก่งอยู่แล้ว ปรากฏสอบไม่ติด
ทำไมอะ
ข้อสอบมีสองหน้า
เอาทำหน้าเดียว
<laughs> ทำไปหน้าเดียวแล้วก็ส่งคุณครูเลยแต่จริงๆแล้วคือไม่อยากเข้า
อืม
แกล้งทำรู้ว่ามีสองหน้าแต่ไม่ทำ แม่ก็โกรธมากไปดูข้อสอบปรากฏที่ทำมาถูกหมดเลยนะ
อืม
คุณครูเสียดายเนี่ยทำไมเสียดายจังเลยทำไมเลยบอกแม่ว่าไม่อยากเรียน ผลคือ โอ้โดนย่าตี โดนไม้มะยมตีแบบโอ้โห ฉันอุตส่าห์ให้เธอไปสอบครับคือแม่เราก็รู้ว่าถ้าเข้าสาธิตจุฬาได้ มันจะโคตรเท่
อืม
ในสมัยนั้นนะแต่เราแบบไม่เอาเพราะอยู่สวนนันทามันบ้านอยู่สมัยนั้นบ้านอยู่โรงเรียนนึง
อืมอืม
ก็ เช้าก็เดินไปโรงเรียนเย็นเที่ยงก็วิ่งกลับมากินข้าวที่บ้านนี้แล้วก็อยู่ใกล้ป๋ากับแม่ด้วยมีอะไรที่ไม่ต้องเดินทางไกล อันนี้พอเริ่มจบป.7 เอาแล้วสิ แม่บอกไปสอบสวนกุหลาบ ทำไมต้องไปสวนกุหลาบ
อืม
ทำไมไม่อยู่สวนนันทาต่อ
<chuckles>
เฮ้ยแต่พอได้ข่าวฟังเพื่อนๆบอกสวนกุหลาบที่เป็นโรงเรียนที่เจ๋งนะเว้ยเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ชายล้วนใช่ไหมเมื่อก่อน
ของผู้ชายในสมัยนั้นต้องเข้าให้ได้ เอาวะในเมื่อ เคยทำให้แม่ผิดหวังมาครั้งนึงแล้ว ก็เข้าสอบก็สูงกว่าเราด้วยกันแต่ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเพราะ ตอนนั้นประมาทคิดว่าตัวเองเก่ง เข้าได้แน่นอน
อืม
ไปดูข้อสอบมันก็ง่ายดีว่ะมันก็ไม่ได้ยากเหมือนที่คิด ก็ติดศูนย์กุหลาบนะครับอยู่ศูนย์กุหลาบมา5 ปี ก็ทำกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่มาเยอะแยะ แต่สมัยม.1 มถึงม.3เนี่ย นักเล่นบอลเพราะ
อืม
ป๋าอาเพชรอายกเนี่ยเล่นบอลหมดเลย ก็เล่นบอลให้โรงเรียนอยู่3 ปี ผลการเรียนคือ ตก
<laughs>
65% มั่ง 70% มั่งเพราะว่าเด็กนักบอลเนี่ยมันต้อง ซ้อมทุกวันอ่ะซ้อมทุกวันแล้วก็บางทีมันเหนื่อยๆเรียนไม่ไหวอะไรเงี้ย
กิจกรรม
เรียนไม่ทันเพื่อน ก็เอาไงดีคราวนี้พออยู่ม.4 ม.5 มันต้องเข้าจุฬาให้ได้นะเพราะลูกติดลูกของอาจารย์วัฒนา คุณยายอาจารย์ชูจิตมันต้องให้เขาไปคุยอะคือรู้ว่าแม่ย่าชอบคุยใช่ไหม
อืมอืม
ปู่กับย่าที่ชอบคุยว่าฉันลูกฉันอยู่นั่นอยู่นี่ เข้าจุฬาให้ได้ ถามว่ายากไหมเปอร์เซ็นต์ที่อยากเข้าได้ตอนนั้นประมาณ 70% ว่าติดแน่นอนแต่ไม่รู้คณะไหน เรียนอะไรดีเรียนถามว่าเรียนรัฐศาสตร์ดีกว่าเพราะตอนนั้นฝรั่งเศสแบบ top grade top four อยู่แล้ว ก็เลย อ่ะงั้นเลือกสายภาษาอะไรที่มัน อยากเป็นทูตอยากเป็นทูตไปอยากเป็นทูตนะรู้ป่ะ
อืม
อยากเป็นทูต